สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตผักอีกแล้วค่ะ ขึ้นค้างหมดแล้วนะคะ ทั้งบวบทั้งถั่วค่ะ ใบก็งามไม่รู้จะออกดอกให้เมื่อไหร่นะคะเพื่อนๆ งามมากๆเลยอ่ะ กะเพราก็กินได้แล้วค่ะ แต่วันนี้มาเด็ดยอดหมดแล้ว น้องจะออกดอกแล้ว แล้วก็ตั๊กแตน <laughs> ตั๊กแตนกินค่ะ ตั๊กแตนเยอะมาก เพราะอยู่ในป่าหญ้าเนาะ เราปลูกในล้อยางแต่ว่าตั๊กแตนอยู่ในป่าหญ้า มากินรูพุนหมดแล้วค่ะ ไม่เป็นไรปล่อยเขากินไปก่อน เรายังไม่ได้กินปล่อยให้ตั๊กแตนกินไปก่อน วันนี้เด็ดยอดทิ้งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาแตก แขนงเนาะ นี่ตอนนี้ยังไม่ได้เด็ด เดี๋ยวเด็ดทิ้งไปเลย ไม่เอายอด ผีเสื้อก็เตรียมมาวางไข่อีกแล้ว เด็ดยอดทิ้งหมดแล้วค่ะนี่ อ๋อ อันนี้ยัง เด็ดก่อน ยอดทิ้ง เขาออกดอก เตรียมออกดอกแล้ว ตัวนี้ก็วางไข่ไหมเนี่ย ทำอะไร อันนี้ดอกขจรนะคะเพื่อนๆนี่ ยังไม่ได้เก็บไปกินนี่ มีดอกตลอดค่ะ <laughs> จิ้งจก เห็นไหม ทำอะไรเนี่ย นี่ดอกขจรก็มีตลอดเลยค่ะ มีเป็นแถวลงมาเนี่ย กลิ่นหอม <laughs> หอม นี่ค่ะดอกขจร มีร่วงด้วยลมพัด โอ้ ดอกเยอะ มันจะมาเก็บกิน <laughs> ดอกเยอะอยู่ค่ะเนี่ย ไม่ได้มาเก็บกิน ดูบวบ จับขึ้นค้าง ขึ้นค้างสูงถึงยอดค้างแล้วเนี่ย ใบก็ใหญ่ใหญ่ อันนี้คือบวบหอมนะคะ เมื่อไรจะออกดอกเนาะ โอ้แมลงเยอะมากเลย นี่ดูใบถั่ว <laughs> ดูใบถั่ว <laughs> ตัวอะไรกิน หนอนเหรอ หนอนหรือตั๊กแตน แต่มันไม่ขี้หนอนเนาะ ดำๆ ไม่รู้ตัวอะไรกินพุนหมดเลย เหมือนใกล้จะออกดอกแล้วด้วย ใกล้จะได้กินฝักถั่วแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นช่อดอก ใกล้แล้ว แต่ไม่รู้อีกกี่วัน เขาขึ้นสุดค้างก็จับเขาดึงๆลงมา <laughs> เด็ดยอดก็ให้เขาแตกใหม่ก็เด็ด เด็ดแล้วก็แตกอีก เนี่ยเต่าทองอ่ะ เนี่ยเต่าทอง รูพุนหมดแหละ ไม่เป็นไร โอ้ยนี่ แบบนี้คือขี้หนอน หนอนมากินใบ เนี่ย อ๋อ ตัวอะไร เต่าทองเหรอ เต่าทองมีขี้เปล่า เนี่ยค่ะ ทั้งถั่วฝักยาว ทั้งบวบขึ้นค้างกันหมดแล้ว อีกสักพักก็จะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาอัปเดต ปลูกในล้อยางก็ดีค่ะ ไม่ต้องทำหญ้าเยอะเนี่ย โคนเตียนโล่ง เต่าทองเยอะมากเลยนี่ ไม่เป็นไร อ๋อ มีแต่เต่าทอง เนี่ย